สวัสดีครับ FC ช่อง BK Family นะฮะ เราเจอกันอย่างเป็นทางการอีกรอบนะตอนนี้ตากล้องเราตื่นแล้วนะครับ <laughs> ที่คลิปเมื่อเช้าที่เรามาวัดขนาด นะครับ ก็ได้รู้ไปแล้วว่า ความกว้างยังไง ทีนี้เราก็มาที่ติดค้าง FC ที่ ได้โทรสอบถามเกี่ยวกับเกลียวนะฮะที่ว่าเกลียวเราไม่เหมือนคนอื่นนะ ตอนนี้เราจะพามาดู เกลียวเลยนะครับเกลียวเลย ว่าที่เราว่ามันแปลกและไม่เหมือนคนอื่น ตรงไหนนะครับ เพราะว่าตัว เกลียวเดิมใช่ไหมครับเกลียวเดิม ตัวนี้เราต่อออยเกอร์นะครับ ตัวรอยออยเกอร์ตัวนี้ ออยเกอร์นะครับ ถ้าเป็นแบบเดิมของตัวเดิมมันจะมาทิ้งไว้ตรงเนี้ยจะมีช่อง จะมีช่องทิ้งไว้ตรงเนี้ย ประมาณเนี้ย แล้ว เวลาข้าวที่สาเหตุที่ปัญหาของการพันเกลียวคือ เวลาข้าวมันส่งมาแล้วมันมาทิ้งไว้ช่องเนี้ย แล้วด้านซ้ายด้านขวามาทิ้งไว้ช่องเนี้ย แล้วเวลาข้าวไม่เยอะ มันปัดแล้วมันจะไม่ถึง บันไดแต่ว่า วันนี้เรามาเปิดว่า ของ BK Family เกียวจะไม่เหมือนใครนะครับ ตอนนี้ คลายแม็ก คือตรงนี้เต้นเต้นเต้นนี่ครับ
สามเหลี่ยมทองคำ
อาจจะเป็นมาสามเหลี่ยมเลยนะครับ เราจะ ทำไม เราจะมาอธิบายว่า ทำไมถึงต้องมาบรรจบสามเหลี่ยมตรงนี้ เวลา ข้าวเข้ามาใช่ไหมครับข้าวเข้ามาตรงเนี้ย มันจะไม่มีการมารอตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบเดิมใช่ไหมมันจะ มาไม่บรรจบมันจะมาแค่เนี้ย แล้วข้าวมันจะรอตรงนี้แล้วถ้าข้าวบาง มันจะไม่เข้าบันไดมันจะยัดไม่ถึงแล้วมารอพอรอแล้วข้าวมันมาอีกหนึ่งรอบ มันจะมาเป็นก้อนใหญ่ทีนี้มันจะเข้า ไม่สม่ำเสมอมันจะเข้าเป็นชุด พอเข้าเป็นชุด ฝั่งนี้ หรือมันรอเยอะและเจอข้าวหนาข้าวทับมันจะเกิดปัญหาคือ ข้าวเป็นก้อนและจะเกิดปัญหาที่ว่า ติดคอตรงเนี้ย พอติดคอถ้าเป็น รถเดิมๆนะครับถ้าเป็นรถสไตล์เดิมที่ยังไม่ทำคอสปริงอ่ะ มันจะมีปัญหาคือติดคอตรงเนี้ย แต่ทีนี้รถรุ่นใหม่ปัจจุบันเขาทำคอเสร็จแล้วแต่จะเกิดปัญหาคือถ้าข้าวไม่สม่ำเสมอจะได้ยินเสียง ไอ้สปริงมันกระดกทำงาน แต่พอข้าวเข้าเยอะใช่ไหมครับ ปัญหาที่ตามมาคือ มันจะไปติดคอโซ่ลำเลียงตรงนี้ มันจะเข้าไปติดฟางมันจะพันตรงคอนะครับ เพราะว่าข้าวมันเข้าเยอะ ข้าวเยอะแล้วข้าวมันจะพัน มันจะหมายถึงล้นออกมา แล้วก็เวลาเดินไปมันก็ จะพัน ทีนี้ปัญหาที่จะตามมาหลังจากติดคอแล้ว ถ้ามันพ้นจากคอใช่ไหมมันจะเข้าที่ตู้ ความที่ข้าวเข้าเยอะ แล้ว ไม่สม่ำเสมอ มันจะไปทำให้ตู้โหลด หรือนวดไม่ทัน นวดไม่ทันทีนี้ทำให้เราต้องเร่งเครื่องสุด หรือทำให้ ตู้มันนวดไม่ทันที่ วงการเขาจะรู้กันทำไมเขาต้องทำตู้เบา เพราะว่าข้าวมันเข้าเป็นก้อนแล้วข้าวทำให้ตู้นวดทำงานไม่ทันสองเวลาข้าวเปลือกใช่ไหมตีเป็นข้าวเปลือกแล้ว ที่ตกมาที่ตะแกรง ตะแกรงนี้พอเวลามันไม่มีข้าวเลย แต่เวลาข้าวมันเข้าเป็นก้อน มันจะตีแล้วลงตะแกรงแล้วลงเยอะทีเดียว มันทำให้ข้าวมันล้นตรงตะแกรงแล้วมันจะออกตูด มันจะ ออกบ้าง แต่ว่าออกไม่เยอะบางที แต่ว่าโดยส่วนมากก็คือปัญหาของ 70 คือ ออกตูดแน่นอน โดย เกือบทุกคันอะที่เจอปัญหามา แต่ถ้าตัวนี้ใช่ไหม ตัวเนี้ย เรามาทีเนี้ย มาข้าวมาด้านเนี่ย ไล่มา เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวขอฟางหน่อย ขอฟางเป็นอันนี้หน่อย เป็นตัวอย่างหน่อย มาทางนี้ เนี่ยพอข้าวมันไหลมาใช่ไหม มันไหลมาด้านซ้าย มันไหลมาเนี่ย มันจะเข้าตรงเนี้ย เข้าตรงเนี้ยมันจะหนีบเข้า ข้าวปุ๊บ ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวสุด มันจะยัน มันจะดันเข้าไปเลย สังเกตมันจะไม่มีการ อันเนี้ย มันจะเข้าไปสุดครับ เนี่ย เอาไปเนี่ย เห็นไหม มันจะยัด มันจะยัดเหมือนที่มือคนยัดเข้าไป เหมือนรถนวดข้าว คือ เวลาข้าวเข้ามาน้อย มันก็จะเข้าไปเลย ไม่มีการมารอเพื่อน ทำให้ข้าวไม่เป็นก้อนใหญ่ ข้าวเข้าสม่ำเสมอ ทีนี้ทำให้พอข้าวไม่สม่ำข้าวสม่ำเสมอ ตู้นวดเราก็จะ สม่ำเสมอแล้วมันจะไม่หนักตรง ไม่แน่นตรงคอใช่ไหม เพราะฉะนั้น สายพาน เราถึง54เส้นเดียว54เส้นเดียวทำไมสายพานเดี่ยวทำไมถึงเอาไหว ตรงนี้เป็นโจทย์ก็คือ ตรงนี้พอเราเข้าบางสม่ำเสมอ ข้าวมันไม่แน่นตรงคอ แล้วตู้นวด ก็คือข้าวเข้า ไม่เป็นก้อน มันจะทำให้ เบาทั้งออยเกอร์เบาทั้งคอแล้วเบาทั้งตู้เพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็น มันจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมเปิดปากใหญ่อ่ะแต่ สายพานเดิมตู้เดิมทำไมเกี่ยวได้คือตัวนี้ครับคือคลายแม็กของมัน และอีกอย่างคือ ไอตัว สูตรตัวเนี้ยดูมันเย็นนะครับแต่ว่า มันจะเกิดปัญหาปรับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันคือข้าวมีข้าวหมากเยอะหมากน้อยตัวนี้ คือมันจะไปเกี่ยวกับที่สกรู1สกรู2นะครับ แต่ละพื้นที่ทีนี้เราต้อง มาปรับทำความเข้าใจเกี่ยวกับไอ้คนขับด้วยว่าเราเปลี่ยนระบบเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนรูปแบบรถแล้วการเกี่ยวเราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบอีก เดี๋ยวถ้า มีเวลาทำคลิปต่อไปจะมา ไล่ระบบรูปแบบนะฮะตอนนี้เราให้ดูแค่ว่าเกลียวเราทำ ตรงเนี้ยก่อนเนี้ย เราทำมาสุดเขาเรียกเกลียวอะไรเนี่ยเกลียวฟ้าประทานใช่ไหมเนี่ย เกลียวตาโพธิ์ทองไง <laughs> ตัวเนี้ยมันจะมารวมเลยเนี่ยดูมันมายัดครับตรงเนี้ยนะดูแม็กใช่ไหมเนี่ย มันจะกองตรงนี้เลยเนี่ย มันจะยัดเข้าโอเคนะครับ
จบ โอเคครับ
เดี๋ยว ก็ขอมอบคลิปเป็นของขวัญปีใหม่ให้ FC นะฮะที่ติดตาม แฟนคลับทั้ง ที่ติดตาม ช่วยกด ไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมา ทำคลิปแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆอีกนะครับสวัสดีครับ มันอธิบายไปรอบ